มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแล
ขอปวงเทพเทวันที่สถิตในวิมานชั้นไหนๆจงบันดาลให้พ่อหลวงของปวงไทยสถิตในสวงสวรรค์นิรันดร์เทิน กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเรามาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ที่เร้าใจ เร้าใจ เร้าใจ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลอง เรามารู้จักสมาชิกกันก่อนเลยค่ะ คนที่อยู่ด้านซ้ายมือของดิฉัน คือสาวแบ๊วมีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิพยรัตน์กัญญาตอยลี่ค่ะ
และคนที่อยู่ด้านขวามือของดิฉันคือสาวเก่งมีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะขอยชื่อเด็กหญิงวราพรพนสุขแหลมลี่ค่ะ
และดิฉันสาวใสที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้สมมติเด็กหญิงวนิดาพัฒนสุฟ้ามืดไหล
กิจกรรม วันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรกันคะ
อ๋อ วันนี้นะคะ พี่ฟ้ามืดนี่นะคะ จะพาน้องๆไปทำ วิธีการทดลองลูกโป่งอมตะเจาะไม่แตกค่ะ
ลูกโป่งอมตะ
เจาะไม่แตก ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ เดี๋ยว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 ถ้าเราเล่นสองคนมันจะไม่สนุก นะคะเราต้องหาผู้กล้ามาเล่นด้วยคนหนึ่งขอผู้กล้าคนหนึ่งค่ะ เล่นเดียค่ะ วันนี้น้องเดียจะมาทำการทดลองกับเรานะคะ ดูไว้ก่อนนะ ทุกคนคิดว่าแตกหรือไม่แตกคะ แตกไม่แตก เดี๋ยวเรามา นับกันพร้อมๆกัน หนึ่งสองสาม อ้าว อ้าวทำไมลูกโป่งมันมาจาก ไปแล้ว จะไม่แตกยังไงล่ะคะ อ๋อเมื่อกี้พี่ลืมใส่คาถาค่ะเดี๋ยวเรามาเอาใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาตบมือให้ผู้กล้าของเราก่อนค่ะ
เกม เอาไปโซ่สิ
และพี่ก็ได้ใส่คาถาเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูซิว่าคราวนี้จะแตกหรือไม่ น้องๆคิดว่าแตกหรือไม่แตกคะ แตกไม่แตก ว้าวว้าวว้าวลูกโป่งเจาะไม่แตกค่ะ ปรบมือค่ะ พี่ฟ้ามืดคะทำไมลูกโป่งเจาะไม่แตกอะคะ ก็พี่ใส่คาถาลงไปไงคะ เอาเอาเรามารู้ความจริงกันดีกว่า เดี๋ยวมาใกล้ๆกัน ที่ลูกโป่งเจาะไม่แตกก็เพราะว่า ยางของลูกโป่งยังยืดตัวไม่เต็มที่ ยางของลูกโป่งจะมี จะรัดเข็มที่เสียบทำให้อากาศไม่รั่วไหลจึงทำให้ลูกโป่งไม่แตกนั่นเองค่ะ ที่จะมาทำพาทำการทดลองก่อนนะคะ คือ หลอดดูดไม่ขึ้นค่ะ ว้าวว้าวว้าวหลอดดูดไม่ขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเราทำการทดลองกันเลยค่ะ โดยน้องแหลมซี่จะมีหลอดอยู่สองหลอด หลอดอันนึงจะอยู่ข้างในและหลอดอันนึงจะอยู่ข้างนอก ดูซิว่าหลอดอันแรกกับหลอดอันที่สองอันไหนจะหมดก่อนกันนะคะ พร้อมเริ่มเลยค่ะ ตอนนี้น้ำของน้องปอยลี่เริ่มลดลงแล้วนะคะ ส่วนน้ำของน้องแหลมซี่ยังเต็มแก้วเลยค่ะ
น้ำแก้วของน้ำแก้วของ น้ำแก้วของต้องมีแก้วด้วยไม่ใช่น้ำของ
เริ่มเลยค่ะ ดูขึ้นไหมคะ สุดความสามารถ พอแล้วค่ะ หลอดดูดน้ำไม่ขึ้นเพราะหลอดที่ดูดพร้อมกันทั้งสองหลอดความแตกต่างของ ความดันอากาศนั้นทั้งภายนอกและภายในตัว ตัวของเรานั้นไม่เป็นการทดลองแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ